ก็กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ป้านะอาลูกเด็กเล็กแดงนะครับ ชาวออกมาจิทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้ครับก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะครับ ในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำทีม ตี เจ็ดสิบ ชั้นนะครับว่า ใช้ทีมประมาณไหนเนาะแต่ว่าทีม เจ็ดสิบ ชั้นนะครับ ใช้ทีมอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำทีมที่น่าจะ ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ง่ายที่สุดแหละนะ ถ้าเกิดมีชูเทน เอส พี นะครับ กับเจ้าตัวของ Kuro Douji นะครับ ก็ ทีม เจ็ดสิบ ชั้นที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีม หนึ่ง พระเอกนะครับ หนึ่ง พระเอกยังไงนะครับ ก็คุโระเป็นพระเอกหลักในการทำ damage นะครับ แล้วก็ ที่เหลือนะครับ ก็เป็นเจ้าตัวกบนะครับ แล้วก็เป็นตัวลูกไฟแค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับมันสามารถเล่นได้ สอง ตัวนะครับ ว่าจะเป็น Kuro Douji หรือคุโรมุโจนะครับ หลักการเล่นเหมือนกันนะครับ คุโรมุโจนะครับ เมื่อ เค โอ ได้นะครับ ก็จะสามารถได้ turn ต่อไปนะครับ แล้วก็จะเลือกนะครับ ว่าจะใช้ skill สาม หรือ skill หนึ่ง ต่อนะครับ ส่วน Kuro Douji นะครับ เอฟเฟกก็คล้ายๆกันนะครับ คือ Kuro Douji นะครับ มันต้องฆ่าให้ได้ด้วยการใช้ skill สามนะครับ มันถึงจะใช้ skill สาม ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ damage ในการใช้ skill สามเนี่ย มันก็จะลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันต่างกันตรงนี้ ตรงที่ว่าคุโรมุโจนะครับ เค โอ ด้วย skill หนึ่ง หรือ skill สามนะครับ มันจะสามารถได้ turn นะ แต่ว่า Kuro Douji นะครับ ถ้าคุณกระโดดไปตีธรรมดานะครับ มันไม่ได้ turn มันต้องใช้ skill สามตีเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ turn ใหม่ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้สำหรับ การ ที่ผมจะมาแนะนำนะครับ สองตัวเล่นได้คล้ายๆกันนะ โอเคนะครับ มาดูที่เจ้าตัวชูเทนนะครับ ก็เป็นแมวกวักนะครับ speed บวกประมาณสักหนึ่งร้อยนะครับ Kuro Douji นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับผมพยายามทำมิตามะให้เป็นมิตามะที่ กลางๆนะครับ เป็น คิร้อยนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าตัวของคิเดมนะครับ สักสองร้อยนะครับ หรือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เล่นได้ครับ damage มันก็ไล่เลี่ยกันไม่ได้โดดมากนะครับ หรือถ้าเกิดใคร advance หน่อยนะครับ ก็จัดเป็น rune ของที่มี crit dam ประมาณสักสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบ นะครับ จะเล่นผ่านได้ง่ายเข้าไปอีกนะครับ ไม่เป็นไร แต่ว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำแบบว่ากลางๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวของ กบนะครับ ก็ใส่เป็น speed บวกร้อยนะครับ บวกร้อยได้ก็ดีนะครับ ของผมบวกแค่เก้าสิบก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ลูกไฟนะครับ ใส่เป็นแมวกวักมาเฉยๆ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้ใส่ให้มันครบห้าตัวนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้ สิ่งที่ดีนะครับ ก็ต้องใส่เป็นเจ้าตัวของอวดล เอส เอส อาร์ เข้ามานะครับ เพื่อให้ได้ใช้งานของ passive นะครับ ว่าเมื่อเพื่อนนะครับ ติด passive ของอวดลแล้วนะครับ จะสามารถใช้ skill ได้ฟรีนะครับ แล้วก็ จะเพิ่มความแรงตามลูกไฟของเราลูกละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค เรามาจัดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการตีเจ็ดสิบชั้นนะครับ ว่าเขา เล่นกันยังไงนะครับ เออเดี๋ยวผมลืมบอกไปนะครับ ทีมตีเจ็ดสิบชั้นนะครับ มันไม่ได้ fix นะว่าต้องเล่นทีมอย่างนี้นะครับ ทีมจี <laughs> ทีมตีเจ็ดสิบชั้นนะครับ ต้องเกริ่นพูดถึงสมัยเมื่อก่อนก่อน สมัยก่อนนะครับ เป็นสมัยโบราณนะครับ ทีมตีเจ็ดสิบชั้นนะครับ ที่นิยมแล้วก็ฮิตฮอตที่สุดคือสอง gauge นะครับ สอง gauge แล้วก็ตัว damage เปิดกับตัว damage ปิด แล้วก็หนึ่งลูกไฟนะครับ เป็นทีมที่สามัญประจำบ้านเมื่อก่อนนู้นนะครับ แต่พอเจ้าตัวชูเทน เอส พี นะครับ จุติลงมาในเซิร์ฟนี้นะครับ คนก็เปลี่ยนนะครับ คนก็จะเปลี่ยนมาเป็นเจ้าตัวของ Kuro Douji กันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ทีมที่ เล่น ได้ไวสุดๆนะครับ จะเป็นตัวของชูเทน เอส พี นะครับ กับตัวทามโมะ เอส พี นะครับ สองตัวนี้นะครับ ในการเล่นนะครับ combo มันสามารถ เล่น ไอตัวเจ็ดสิบชั้นเนี่ยได้ไวมากๆนะครับ ด้วยตัวละครเพียงสามตัวนะครับ คือชูเทน เอส พี ทามโมะ เอส พี แล้วก็เป็นเจ้าตัวของลูกไฟนะครับเนี่ย สามตัวนี้นะครับทำ speedrun เจ็ดสิบชั้นได้เร็วสุดๆนะครับ แต่ว่ามิตามะคุณต้องถึงนะ คือตัวเนี้ยตัวทามโมะนะครับ stack ที่เล่นนะครับ คือ crit dam critical ร้อย speed นะครับ ส่วนตัวชูเทนนะครับ ก็จะเป็น speed เอาไว้เปิดนะครับ แล้วก็เป็นตัวของลูกไฟนะครับ ที่ คอยเอาให้ลูกไฟตอนเปิด turn แค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือก็ใส่เป็นตัวเอาโดน เอส เอส อาร์ ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นดารุมะสองตัวก็ได้นะครับ คือ ไอสองตัวเนี้ยแม่งทำ speedrun เจ็ดสิบชั้นได้โคตรเกรียนนะครับ แต่มิตามะต้องถึงนะ มิตามะไม่ถึงก็ทำไม่ได้นะครับ <laughs> โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการเล่นเจ็ดสิบชั้นนะครับ ที่เราจะพูดพร่ำทำเพลงกันไปมากเกินไปแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็คนในกิลด์ผมก็เล่นจบเจ็ดสิบกันไปบานแล้วนะ เพราะตอนนี้มันหกโมงครึ่งแล้ว นะครับ มาช้าไปหน่อยที่แรกผมกะจะมาตั้งแต่หกโมงแล้ว พอดีออกไปวิ่งนะครับ ก็เลย กลับมาช้านิดนึง <laughs> โอเค เจ็ดสิบชั้นนะครับ ถ้าเกิดคุณเล่นไปถึงด่านเจ็ดสิบแล้วนะครับ มันก็จะให้คุณเลือกนะครับ ว่าคุณจะเริ่มเล่นที่ด่านสามสิบหกไหมนะครับ ซึ่งผมจะเริ่มเล่นที่ด่านสามสิบหกเลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อ้าว มาถึงชูเทนไม่ได้ใส่กิวเฉย <laughs> <coughs> ก็เอา Kuro Douji นะครับ มาเล่นคู่กับตัวของคากุระเนาะ เพื่ออะไรนะครับ เพื่อว่าถ้าเกิด turn แรก มัน skill ไปไม่ตายนะครับคากุระก็จะมีโอกาสโยน turn ให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ ตอนช่วง wave แรกๆนะครับ คุณก็ไม่ต้องไป กลัวอะไรมันมากนะครับ เพราะว่า เจ้าตัว Kuro Douji นะครับ ต่อให้เลือดมันยังไม่ต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็สามารถตีมันตายได้นะครับ เนาะเพราะว่า skill ของเจ้าตัวของ Kuro Douji นะครับ ทุกๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เลือดหายไปนะครับ skill สามมันก็จะได้เป็น skill สามแบบ อีกขั้นหนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ขั้นหนึ่งนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อีกขั้นหนึ่ง แล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ เป็นการโจมตีสี่ ไม่ใช่การโจมตี เป็นการควงเคียว เออ เป็นการควง ควงเคียวนะครับ สี่รอบ ปั๊บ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  ซึ่ง damage ที่มันทำได้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ รุนแรงพอที่จะจบด่าน เจ็ดสิบ ด่านนี้ได้ชิวๆนะครับ ก็ ขอออกความคิดเห็นเกี่ยวกับ เจ็ดสิบ ด่านนิดนึงนะครับ ความรู้สึกผมนะครับ มันง่ายเกินไปนะครับ <laughs> ใครรู้สึกเหมือนผมบ้าง ผมรู้สึกว่า เจ็ดสิบ ชั้นเนี่ย มัน เป็นการเล่นที่ง่ายเกินไปหน่อยนะครับ เจ็ดสิบ ชั้นอะ ความรู้สึกผมมันควรที่จะเป็นอะไรที่มันยากกว่านี้ แล้วก็ผมว่า เจ็ดสิบ ชั้นนะครับ มันควรที่จะเป็นแบบว่าชั้นต่อชั้นอะ คุณเข้าใจป่ะแบบว่า ด่านหนึ่งคุณกดเข้ามาปุ๊บ คุณเล่นจบ มันก็ ออก แล้วคุณก็กดเข้าไปเล่นด่านสอง ด่านสาม อย่างเงี้ย คุณเล่นไปเรื่อยๆจนครบ เจ็ดสิบ ด่านนะครับ แล้วก็มีบอสทุกๆสิบชั้นไหม หรือว่ามีบอสทุกๆห้าชั้นอะไรแบบเนี้ยนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดมันปรับไปเป็นแบบ เจ็ดสิบ ด่านแบบที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรท้าทายให้กับ ผู้เล่นต่อสัปดาห์ได้ดีขึ้นนะครับเนาะ ความรู้สึกผมคือ เจ็ดสิบ ด่านทุกวันเนี้ยมัน ไม่มีอะไรท้าทายเลยนะครับ <laughs> มัน ง่ายไปหมดอ่ะ เออ แล้วก็ ถ้าเกิดมันปรับนะครับ ผมอยากจะให้เป็น เจ็ดสิบ ด่านนะครับ ก็เป็นตั้งแต่อาทิตย์ต่ออาทิตย์ไปเลยนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึง วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตัด จันทร์ถึงอาทิตย์ตัดนะครับ แล้วก็ของรางวัลก็ ให้เป็นตามชั้นที่คุณสามารถเล่นจบได้นะครับ เนาะ เพราะถ้าเกิดปรับเป็นอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรให้ผู้เล่นได้ทำกันมากขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าทุกวันนี้นะครับ ทุกวันนี้ถ้าเกิดไม่นับข่าวลับนะครับ กับกิจกรรม กิจกรรมนี่ผมขอตัดไปนะครับ เพราะว่า กิจกรรมมันไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ เอาเป็นแบบปกติอะ แบบปกติอะคือ ข่าวลับ คือไม่ไม่เป็นข่าวลับก็คือ Arena Boss นะครับที่จะมีความท้าทายให้เราสามารถเข้าไปเลือกเล่นได้นะครับ แต่คือมันน้อยไปหน่อยนะครับ Arena Boss ก็ไม่ค่อยมีความน่าสนุกให้เล่นมากเท่าไหร่นะครับข่าวลับก็โอเคข่าวลับก็สนุกอยู่นะครับเพราะว่าบางบางข่าวลับแล้วก็ไปจัดทงจัดทีมทำนู่นทำนี่ก็โอเคนะครับ แต่ มันเป็นพอถ้าเกิดสมมุติมันไม่มีกิจกรรมที่ว่ามีบงมีบอสมีอะไรมาให้เราตีเงี้ย การเล่นโอเมจินะครับสำหรับคนที่ถึงเลเวลแบบประมาณผมแล้วนะครับ มันก็แทบจะไม่มีอะไรให้ทำแล้ว <laughs> คุณเข้าใจปะแบบ เออพอเล่นเล่นถึงประมาณผมอะพอคุณเล่นมาระยะหนึ่งเนี่ยแล้วผมก็เชื่อได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะคิดแบบผมนะครับว่า ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมปุ๊บแม่งมันจะไม่มีอะไรทำเลยเว้ยมันจะเคว้งมันจะว่างเปล่านะครับนอกจากเล่นข่าวลับข่าวลับเล่นจบก็คือไม่มีอะไรทำแล้วนะครับ เจ็ดสิบด่านนะครับก็เป็นอีกความท้าทายหนึ่งนะครับที่ สำหรับคนที่แบบว่า ว่างๆนะครับแต่พอเจ็ดสิบด่านมันเล่นง่ายขนาดเนี้ยนะครับมันก็เลยทำให้ หมดความท้าทายเข้าไปอีกนะครับเพราะเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่านอกจากข่าวลับอะไรพวกนี้ที่ผมพูดไปแล้วนะครับเจ็ดสิบด่านนะครับผมอยากให้มันยากกว่านี้นะครับแล้วก็ให้มันเป็น เจ็ดสิบด่านเจ็ดสิบด่านแบบเจ็ดสิบด่านจริงๆเลยอ่ะเออแล้วก็ มีบอสอยู่ชั้นเจ็ดสิบนะครับ เป็นบอสอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ผู้พัฒนาเกมเขาอยากจะใส่มานะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันปรับเป็นอย่างเงี้ยมันจะทำให้ผู้เล่นนะครับมีอะไรทำต่ออาทิตย์ที่โอเคมากขึ้นเนาะ เพราะตอนนี้นะครับสิ่งที่เราทำได้ต่ออาทิตย์แบบว่าไม่มีกิจกรรมไม่มีอะไรเลยนะ อย่างทุกวันเนี้ยตอนนี้ก็คือไม่มีกิจกรรมให้ผู้เล่นร่วมสนุก มันค่อนข้างที่จะเงียบเหงาไปหน่อยนะครับเนาะถ้าเกิดเขาปรับเจ็ดสิบด่านเป็นแบบว่า ด่านละชั้นด่านละชั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับมันน่าจะโอเคโอเคกว่านี้นะครับ เพราะคุณดูดิเนี่ยเจ็ดสิบด่านอะ คุณไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคุณกดเข้ามาปุ๊บคุณกด auto นะครับ จะถามว่ามันเจ็ดสิบด่านไหมมันก็ไม่ใช่เจ็ดสิบด่านอ่ะมันบอกว่าเป็นเจ็ดสิบ wave จะดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันก็เป็นด่านด่านเดียวนะครับแล้วก็เล่นผ่าน wave ผ่าน wave นะครับแต่ซึ่งการเล่นผ่าน wave แบบมันไม่ต้องคิดอะไรไง ผมอยากให้มันเป็นด่านแล้วมันเป็นห้องห้องอะครับ เจ็ดสิบด่านเจ็ดสิบห้องอะไรอย่างนั้นนะนะ <coughs> เนาะเราจะได้แบบว่ามีอะไรทำกันบ้างแบบเฮ้ยสมมุติแบบ คุณเล่นไปถึงด่านสัก ด่านที่สามสิบอย่างเงี้ยแล้วมันเจอมอนแบบ เจอมอนที่แบบสาดสถานะมาเยอะอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราได้คิดว่าเฮ้ยแม่งต้องไปหาตัวล้างสถานะมาวะต้องไปหาตัว เพิ่มต้านทานมาวะต้องทำนู่นทำนี่ อะไรแบบเนี้ยนะครับมันจะทำให้เราแบบ ผมว่ามันจะทำให้เรามีมิติในการเล่นมากขึ้นนะครับ อาทิเช่นแบบสมมติคุณเล่นไปถึงสักด่านสามสิบอย่างเงี้ยแล้วคุณเจอบอสนะครับ พอคุณเจอบอสตัวเนี้ย แล้วสมมุติว่า mechanic ในด่านนั้นอะ ต้องทำให้คุณอะเอาตัวเสกโล่เข้ามา เอาตัวเสกโล่มาเล่นอะ มันจะทำอะไรนะครับ มันจะทำให้น้องปลาทอง R กับตัวเลน เอ เอส อาร์ นะครับ สามารถหยิบจับเข้ามาใช้เข้ามาเล่นได้นะครับ แบบ ด่านสามสิบอย่างเงี้ยเอ้ยเจอปุ๊บเชื่อแม่งต้องเสกโล่ว่ะ เออเราก็เลยต้องไปทำไอ้ตัวนู้นมาเล่น หรือว่าแบบ เจอบางด่าน เราต้องฮิวแบบฮิวหนักๆ เราก็ต้องแบบ เฮ้ยไปเอาโดโจมาไหมไปเอาพวกตัวฮิวที่มันฮิวหนักๆมาเล่นอะไรแบบเนี้ยนะครับเนาะคราวนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัวผมอยากให้เจ็ดสิบด่านมันเปลี่ยนเป็นห้อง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 ไปเลยนะครับ แล้วก็เล่นจบด่านที่เจ็ดสิบก็อาจจะได้ดารุมะดำเป็นตัวหนึ่งเลยไหม หรือว่าอาจจะได้เก้าเศษนะครับ เพราะว่าประตูยมโลกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบด่านที่เราเล่นกันอยู่ทุกวันเนี่ย เศษรวมกันมันจะได้อาทิตย์ละเก้าเศษนะสามหกเก้านะครับ ก็ถ้าเกิดเล่นจบชั้นเจ็ดสิบก็ได้เก้าเศษเลยไหม หรือว่าจะแบ่งเศษแบ่งของรางวัลตามชั้นตามชั้นก็ว่ากันไปเนาะ เนี่ยผมอยาก ผมอยากจะให้มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นแบบด่านต่อด่านด่านต่อด่านด่านต่อด่านนะครับ มันจะได้แบบ มันจะได้แบบมีอะไรทำตอนที่ไม่มีกิจกรรมนะครับ เนาะแบบเฮ้ยถึงด่านนี้แม่งต้องใช้ทีมแบบนี้วะเฮ้ยถึงด่านนี้ใช้ทีมแบบนี้วะเฮ้ยถึงบอสด่านที่สี่สิบต้องใช้ทีมแบบเนี้ย คุณดูดิเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยอันนี้แค่ผมผมแค่คิดในหัวผมนะ ผมก็สนุกแล้วอะสนุกที่จะได้จัดทีมไปลงไปทำอะไร แบบว่าพวกเนี้ยนะครับเนาะแต่อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นโง่ๆของผม <laughs> นะครับ เพราะว่าช่องผมก็คง เป็นกระบอกเสียงอะไรให้ไปถึงผู้พัฒนาเกมไม่ได้หรอกนะครับ ถึงเขารู้เผลอๆเขาก็ไม่ได้จะมาปรับเปลี่ยนอะไรหรอก <laughs> นะครับ ก็มา แชร์ความคิดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมาแชร์ความคิดเห็นเกี่ยวกับเจ็ดสิบชั้นในทุกวันนี้นะครับ ว่ามันเล่น ค่อนข้างที่จะน่าเบื่อแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรท้าทายเท่าไหร่นะครับ โอเค หลังจากเราบ่นเรื่องเจ็ดสิบชั้นกันมามากพอแล้วนะครับ ก็ <coughs> จบไปทีจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่น เจ้าตัวของประตูยมโลกเจ็ดสิบชั้นนะครับ ก็ จบชั้นเจ็ดสิบได้ชิวๆนะครับสำหรับ ทีมที่ผมจัดมานี้นะครับ คือหนึ่งชูเทน เอส พี นะครับ แล้วก็สองคือพระเอกหลักของเรา Kuro Douji นะครับ ก็ ตัวมิตามะนะครับ ก็ทำเป็น คีแดมคีร้อยรูนฮาริ แล้วก็เป็นรูนของบอสนางรำ นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ คุณไม่จำเป็นต้อง crit dam สองร้อย ก็ได้ครับ crit dam สัก ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ก็เล่นได้แล้วครับเนาะเอาความเร็วให้มันมากกว่าตัวโอมิจิของเรานะครับ ถ้ามันมากกว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้ามันมากกว่าไม่ได้คุณก็เอาเป็นตัวของเซเมไป buff ดง buff ดาบนะครับทำให้มันได้ damage แรงมากขึ้นเนาะ สุดท้ายแล้วมันก็เล่นชิวๆอยู่ดีนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับก็เป็นกบนะ ก็ทำความเร็วอยู่ที่บวกหลังเอาไว้หนึ่งร้อยนะครับ บวกหลังร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ชูเทน ชูเทนนี่ก็บวกหลังสักร้อยหนึ่งนะครับ ก็เล่นได้ชิวๆแล้วนะ แล้วก็ต่อมานะครับก็เป็น เจ้าตัวของอีกสองตัวนะครับ ที่เป็นช่องว่างเนาะ ก็จะเป็นตัวของลูกไฟนะครับ ตัวลูกไฟนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ตัวว่างเปล่านะครับ เป็นตัวว่างเปล่าที่เอาไปใส่ได้นะครับ คือ เจ้าตัวของ อาโอดน เอส อาร์ นะครับ ที่จะสามารถ ทำให้คุณใช้ลูกไฟฟรี แล้วก็ damage แรงตามลูกไฟที่คุณมีนะครับ <coughs> ตัวชูเทน เฮ้ยชูเทนนี่ผมไม่แน่ใจมันต้องบวก มันต้องบวกร้อยหรือร้อยร้อยสิบนะครับ เอาเป็นว่าชูเทน นะครับ เอาบวก speed เยอะเท่าที่คุณจะทำได้แล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่า ด่านเจ็ดสิบมอนมันเร็วเท่าไหร่นะครับ เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดข้อมูลแม่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกให้อีกทีละกันเนาะ แต่ของผมบวกแค่ร้อยสิบเจ็ดมันก็เล่นชิวๆแล้วอะเออ <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับทีมที่มาแนะนำนะครับ ว่า ทีมอื่นเล่นได้ไหมก็เล่นได้ครับเนาะ ทีมสองเกต แล้วก็เป็นตัว damage หลัก แล้วก็ตัว damage ปิด หรือจะเป็นทีมปั๊มเวลาอย่างเช่นชูเทน เอส พี ทาโม เอส พี นี่ก็ได้นะครับ คุโรโมโจก็เล่นได้ครับ ก็แค่เปลี่ยนจาก Kuro Douji เป็นคุโรโมโจนะครับ เพราะว่าหลักการเล่นมันเหมือนกันนะครับ กระโดดไปปาด skill สาม แล้วก็โจมตีธรรมดานะครับ หรือใครอยากจะไปเล่นทีมสถานะนะครับ ก็เล่นได้นะครับ แต่ว่า ทีมสถานะผม มองว่ามันมีความเสี่ยงนะครับ ความเสี่ยงคืออะไรนะครับ ถ้าเกิด คุณเป่าสถานะไปนะครับ คุณใส่มิตามะน้ำแข็งเนี่ย คุณใส่มิตามะน้ำแข็งให้แม่งูใช่ไหมคุณเป่าสถานะไปปุ๊บ มันไม่ติดแข็งอ่ะ มันจะซวยคุณนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> เนาะ เพราะว่ามอนที่ด่านประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ พวกเนี้ย มอนมันตีค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ถ้าเกิดคุณแช่แข็งแบบแช่แข็งไม่ติดสักตัวสองตัวเงี้ย ความซวยมันจะมาซวยคุณเนาะ มันจะไม่ค่อยชัวร์เท่าพวกทีมสองเกตนะครับ ทีมที่เล่นเกี่ยวกับเกตอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลดเกตหรือว่าจะเป็นการเล่นเกตนะครับ สองทีมที่มันมีตัวเกี่ยวกับเกตอยู่สองตัว อย่างนี้มันจะชัวร์กว่านะครับ โอเคเนาะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สอบถามเข้ามานะครับว่า เอ้ย เดี๋ยวนี้ไม่ พี วี พี แล้วเหรอ นะครับ ก็ พี วี พี ครับ พี วี พี อยู่เนาะ แต่ว่าผมไม่ได้อัดมาลงเฉยๆนะครับ เพราะว่า ตอนผมเล่นอ่ะ ผมเล่นช่วงเที่ยงคืนไง แล้วก็ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผม สอบแล้วก็เคลียร์งานทำรายงานทำโปรเจกต์อะไรเกี่ยวกับอยู่ที่วิไลนะครับ ก็เลย พอดึกๆแล้วมันก็งัวเงียนะ พอมันงัวเงียแล้วมันพูดแบบพูดเบลอๆอ่ะผมก็เลย อัดที่แรกว่าจะอัดนี่แหละ เพราะมันมีแมตช์ฮาๆเต็มเลย ที่ตอนที่ผมไต่อ่ะเนี่ย ตอนที่ผมไต่จากศูนย์ดาวนะ ผมเริ่มจากศูนย์ดาวขึ้นมาห้าดาวหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวสิบดาวสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบเนี่ย ตอนที่ผมไต่มาแม่งเจออะไรฮาๆเพียบนะครับ แต่ว่าคือ มันง่วงๆแล้วไงแบบตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ยมันแบบว่าเดี๋ยวคลิปคลิปมันจะเมากาวเกินไปนะครับ ผมก็เลย <laughs> คลิปกาวๆเดี๋ยว ตัดออกก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยว หลังจากสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยผ่านไปน่าจะว่างแล้วนะครับ เพราะเคลียร์งงเคลียร์งานอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมา พี วี พี นะครับ เราจะ ยังมีเป้าหมายของเราอยู่ที่สามสิบห้าดาวนะครับ เป้าหมายเราสามสิบห้าดาว ไม่ลืมแน่นอน <laughs> โอเค ก็ไปจริงๆแล้วนะครับ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายไปละ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม